แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปปะชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกา มะสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโก นะริโยอนัตถ สันหิโตโยจายังอัต ตระ อัต ตกิระมะทานุโยโคทุโกอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเว โพอันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติธรรมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา กุกรณียานะกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคไสยาทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอะยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธา จักขุกรณียานะกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ ตังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามารานัมปิทุกขัง โสกปริเท วะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอิปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาราปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทริ นันทิราคสหะคตาตัสสะตถาภินันทินีสยาทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสะ วิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสักโคมุตติอนารโย ทางโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคไสยาทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตปันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจัง สัจจิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปา ทิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัฏทังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนัง นัสวิสุตังโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโรเกสุมารเกสุพรหมเกสัสสะมานะพรหมนิยาปชายะ เทวมนุสสายาอนุตตนังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปจัญญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจ เจสุเอวันติปาริวัฏทังทวาทสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุตังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว เทวเกโลเกสมารเกสพัมมเกสัสสมณพรหมนิยา ปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมพุทโธปัจจัญญาสิญญาณัญจะปะ นะเมทัสสนังอุ ทัปปาติอะกุปปาเมวิโมติอายะมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพโวติอิทะมะโวจะภะคะวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุง อิมัสสมินจะปะนะไวยาการณสมิงพัญญมาเนอายสมาโตโกนทัญญัสสะ วิระชังวิตมะรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตัง นิโรธธัมมันติภวัติเตจะภะคะวตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอิตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคตาเยนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยัง สมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ มานังเทวานังสันตังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวา ทวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงทวติงสา นังเทวานังสันตังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสันตังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสันตังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตินังเทวานังสันตังสุตวาปรานิมิตวะ สวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรานิมิตวะสวัตติ เทวาสัท ธังสุตวาสปัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคตาเย มุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาภา สมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวา ปัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะปมะโรกาสัต โตอัปภุคัตคาจิอายัญจะสัตทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอปมาโนโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอธิกัมเมวะเทวานังเทวานุภา อัตถโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังสีติ